นี่นะครับ สวิงก็ได้นะครับ ยกคอเข่าก็ได้นะครับ อ่าพอจอดปุ๊บนะครับ เดี๋ยวสร้างกะทิไปเบิ้งพวกเอ่อ เอ่อน็อต ขันสเตอร์นะครับ เช็คเบิ้งช่วงล่างฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาสิบ่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับ อันนี้นะครับ เข้า ปล่อยเข้าออกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือเป็นเมล็ดข้าวนะครับ ที่มีลมบ้างนะครับ นี่นะ เขาสะอาดดีนะครับบ่มีเศษเตียงนะครับ เจ็ดสิบคักก็นี่นะครับ ถังหนึ่งอาจจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยนี่แหละครับ แต่เต็มอุ้มเลยก็จะอยู่ประมาณหกร้อยนะครับกิโลนะ ห้าร้อยกว่านี่แหละ
ครับผมกะผ่านไปนะครับสำหรับการเกี่ยวข้าวของทางเฮานะครับการทดสอบรถการทดสอบระบบต่างๆของรถนะครับ อ่า หลายๆคนนะครับหรือว่าบางคนจะมีคำถามเข้ามานะครับ อ่า รถ พร้อมใช้บ่นะครับ ผมตอบได้เลยนะครับว่า พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ นี่นะ แต่นะครับฟังดีๆนะครับไม่ใช่คำว่าบิวนะครับ หรือเปลี่ยนใหม่ทั้งคันนะครับถ้าเปลี่ยนใหม่ทั้งคันนะครับ ราคานะครับ บ่ได้อยู่ในราคานี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งคัน ผมบอกเลยว่าราคาที่ผมขายนี่ ขายบ่ได้นะครับ ฟังดีๆนะครับของอู่ผมก็คือการเช็คระบบทั้งคันนะครับการเช็คระบบคือหยังนะครับ การเช็คระบบก็คือการที่รื้อออกทั้งคันนะครับ ไล่ไปทีละจุดนะครับ อย่างเช่นนะครับอ่า เอาลือไปแล้วนะครับเหลือแคสซี่อยู่ตัวหนึ่งนะครับเขาก็จะไปเบิ่งเรื่องแตกหักนะครับ อ่าเรื่องยึด ของอ่าของตู้นะครับการผุนะครับการแตกของแคสซี่นะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาตู้นะครับ ตู้ตัวล่างนะครับสิมีอย่างแน่นะครับล่างสกรูครับ รางสกรูสึกหรอนะครับ แล้วก็ แก่ในเรื่องผุนี่แหละนะครับ แล้วก็สิเป็นพัดลมนะครับพัดลมก็สิแกะออกเปลี่ยนลูกปืนใหม่ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นลูกปืนของแท้นะครับของ อ่า ของแท้นะครับจากทางอูนะครับ แล้วก็ อีก ไล่ขึ้นมาอีกนะครับเป็นตู้ด้านบนนะครับ ตู้ด้านบนคือฟังตรงนี้นะครับ ชุดตัวบนตัวนี้นะครับ ชุดตัวบนนะครับเขาก็สิไปไล่เรื่องอ่า ลูกปืนตู้นวดนะครับ ลูกปืนตู้นวดอ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปตัวรางก่อนนะครับ ย้อนกลับไปตัวรางก่อนนะครับตัวรางก็จะเป็นอ่าลูกปืน พัดลมนะครับ แล้วก็พวกอ่าตัวตั้งตัวตึงนะครับที่มันบอตรงนะครับ แล้วก็ลูกปืนพวกอ่ามูเล่ทั้งหลายแหละนะครับ แล้วก็ อ่า เป็นพวกอ่า ตะแกรงนะครับตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงซิ่งนะครับตัวบนตัวล่างนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่าซีลตะแกรงนะครับ แล้วก็ แล้วก็อย่าขยับมาตัวบนนะครับ คร่าวๆนะ ตัวบนก็จะเป็นลูกปืนตู้นวดนะครับลูกปืนตู้นวดที่เป็นอยู่ข้างในครับทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้สิเช็คเบิ้งนะครับว่าสิแตกหรือบ่แตกโยกหรือบ่โยกนะครับ แล้วก็ อ่าสิเป็นพวกเฟืองข้างในนะครับ แล้วก็เป็นข้อทางเข่า แล้วเป็นตะตะแกรงนะครับ ตะแกรงตู้นวดนะครับตะแกรงซี่ชิ้นนะครับ เบิ่งความผอมนะครับ เบิ่งความขาดนะครับของมันนะครับ ถ้าขาดต่อผอมก็เอาออกนะครับ แล้วก็สิเป็นฝาตู้นะครับนี่นะ ฝาตู้ก็สิเก็บเรื่องผุนะครับ เรื่องเรื่องเป็นหูนะครับการผุการเป็นหูการฉีกการขาดนะครับ ก็ เฮ็ดให้ใหม่นะครับ แล้วก็ที่เป็นตู้นะครับตู้สูตรนะครับสูตรก็คือการตัดนิ้วนะครับ ตัดนิ้วของราวนิ้วนะครับ ตัดแล้วก็ ถอดวงเดือนนะครับ ผู้ใดอยากยกสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ สั่งเพิ่มเติมได้นะครับอยากยกนะ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรนี่ก็คือยกให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันเป็นมันเป็นโตปลาเก้าห้านะครับ แล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นพวกอ่ารูเลอร์นะครับรูเลอร์ก็คือพวกลูกปืนรูเลอร์ พวกสกี พวกอ่าบูทสกีนะครับ พวกล้อน้ำนะครับแขนล้อน้ำนะครับ แล้วก็สิเป็นพวกอ่า บูท รูเลอร์นะครับ หลวมบอนะครับใส่ลูกปืนไหมเข้าไปแล้วหลวมบอนะครับถ้าหลวมก็เปลี่ยนแกนออกนะครับ แล้วก็สิเป็น อ่าสเตอร์นะครับสเตอร์ซีลสเตอร์นะครับ แล้วก็หนักๆเลยคือเกียร์นะครับ เกียร์พาทุกคันนะครับ เกียร์ปั๊มนะครับพาทุกคันนะครับเก็บเยิ้มเก็บซึมให้นะครับ เครื่องนะครับสำหรับเครื่องนะครับทั้งอูก็สิเป็นการเลือกรถเขานะครับเป็นการซื้อรถบ้านเขานะครับ ตรงนี้ก็สิเลือกเครื่องมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ถ้า อ่า ถ้าคันใดเครื่องบ่ดีก็ก็บ่เข้ามานะครับจากจากหูฟังจากหูแล้วก็ประสบการณ์ในการขายนะครับ ที่มีคนซื้อรถอยู่ให้อยู่นะครับก็เป็นเป็นเท่าพ่อนะครับ อ่าแล้วก็สิไปไล่เรื่องหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำก็ล้างให้ทุกคันทุกคันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำออกแล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ เติมยาหล่อเย็นเข้าไปนะครับ แล้วก็ อ่าเรื่องลูกปืน คอนะครับลูกปืนคอก็เปลี่ยนออกให้ทั้งสองตัว ปืนคอนะครับ ลูกปืนอ่าลูกกิ้งข้างหน้านะครับ นี่นะครับลูกปืนพัดลมตัวดูดดูดคายนะครับ ระบบไฟนะครับระบบเสาตู้นะครับเสาตู้นะครับ ถ้าแตกก็ต้องเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับสร้างขึ้นมาใหม่ระบบสายพานนะครับ ถ้าตัวใด แตกมากๆหรือว่าบ่สวยงามก็เอาออกนะครับ แล้วก็สิเป็นเรื่องปากเลส คอเลสนะครับอันนี้สิได้ไปนะครับ ปากเลสคอเลสนะครับออเกอร์เลสถ้ามันมีมาครับอ่ากับรถ ตะแหลกแล้วนะครับอันนี้เป็นผลประโยชน์ของลูกค้านะครับแต่ถ้าบ่มีมาก็ก็เพิ่มเอานะครับ แล้วก็สิเป็น นิ้วสปริงนะครับ คันใดที่บ่มีล้าวนิ้วสปริงมานะครับก็เปลี่ยนออกให้นะครับเปลี่ยนเป็นนิ้วสปริงให้ทุกคันนะครับ แล้วก็สิเป็นบูทตั้งหลายแหล่นะนี่นะ นี่นะ ปกติเนี่ยมันสิสั่นแห้งนะครับเขาก็เปลี่ยนมุงเปลี่ยนบูทออกนะครับหัวจรวดนะครับ หัวจรวดนะต้องเบิ่งก่อนว่าความห่างนะครับ อ่าความห่างของมันห่างบ่นะครับ อ่า อันนี้คือหัวจรวดนะครับ ห่างเทียก็อาจจะบ่ได้เปลี่ยนออกทั้งหมดเพราะว่าบางคันน่ะมันก็ยังเปลี่ยนมาใหม่ๆอยู่นะครับ แล้วก็สิเป็นราว ใบมีดนะครับ ราวใบมีดนะครับ ราวใบมีดนี่ก็ต้องเบิ่งว่ามันมีแตกมีหักบ่นะครับแต่ถ้าบ่มีแตกมีหักผมใส่กลับให้นะครับ อันเดิมนะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าขี้ไล่จนแบบว่าเกี่ยวว่า ไอ้บางๆบางๆขนาดนั้นนะครับ <laughs> ก็คือที่เต็มๆแน่น้อยนะครับก็สิใส่กลับไปให้นะครับลูกปืนราวใบมีดนะครับ ลูกปืนคันชักนะครับคันชักใบมีดนะครับ ลูกปืนออกเกอร์นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ปืนออกเกอร์นะครับ แต่ใส่ออกเกอร์เลสที่มีสองตัวนะครับ อ่า บูททั้งหลายนะครับนี่นะบูท บูทล้าวนิ้วนะครับบูทหัวเกลียวนะครับกงเกลียวนะครับ โซ่นะครับ โซ่ทั้งหลายแหล่นะครับโซ่ก็ต้องเบิ่งก่อนว่าโซ่มีการยืดบ่ถ้ายืดก็เอาออกนะครับ อันนี้คือเรื่องโซ่พวกโซ่นะครับโซ่ทั้งหมดเลยนะครับ บ่ว่าที่เป็นโซ่คอนะครับโซ่ อ่าด้านข้างนะครับโซ่ครับหัวเกลียวนะครับโซ่ครับอ่าออกเกอร์นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็แขนโยกนี่นะครับ แต่มันหลวมนะครับหรือมันมัน มันเพพังมากนะครับก็เอาออกนะครับแต่ว่าลูกปืนนี่สิเปลี่ยนให้เกือบทั้งหมดนะครับ ไล่ออกเกือบทั้งหมดนะครับ จะเป็นเรื่องตู้นะครับอ่ะตู้ตู้ทั้งเขานี่แหละครับ ทั้งเขาเขานะครับก็สิเก็บเรื่องอ่า เรื่องผุนะครับด้านล่างนะส่วนมากจะเป็นเรื่องเรื่องผุด้านล่างนะครับ ตรงนี้คือคือการเก็บใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นฟางกลางร่องนะครับ ฟางลงกลางร่องอยู่ข้างหลังนะครับเป็นตู้ซิ่งให้นะครับอันนี้คือได้ออกจากอูเลยนะครับ อ่าแล้วก็เก็บเรื่องอ่า สกอกสกรูนะครับ สกรูหนึ่งสองสามนะครับสี่โตนะครับห้าโตโตอยู่ในถังเข่านะครับ หกโตตัวตั้งนะครับ เจ็ดโตตัวลำเลียงออกนะครับ แปดโตตัวอยู่ปลายนี่นะครับ ลูกปืนไล่ให้ใหม่นะครับ แล้วก็สกรูนะครับสกรูบางโตมันบ่มีขายนะครับอย่างเช่นรถพวกหกแปดนะครับบางตัวบ่มีขายก็ต้องก็ต้องซ่อมเอานะครับ แต่ว่าอย่างเจ็ดสิบนี่มันมีขายนะครับ ก็สิเบิ่งความคมเอานะครับแล้วก็เฟืองดอกตุงดอกจอกนะครับที่ต่อระหว่างสกรูตัวนอนกับสกรูตัวตั้งนะครับ ลูกปืน ดอกจอกนะครับ ก็เช็คเบิ่งนะครับให้เรียบร้อยนะ อาจจะระบอกจะระบีไหมนะครับขึ้นตู้นิ่งๆนะครับ อันนี้คือการการเฮ็ดเบื้องต้นนะครับสำหรับทางอูเฮานะครับ ไล่เบิด ถ้าไล่เบิดเลยนั่นบ่มีทางสิไล่เบิดครับเพราะว่าผมก็บ่ได้เขียนไว้นะครับ แต่ว่ารถแต่ละคันนี่ใส่งบประมาณที่สูงมากนะครับ เนี่ยนะ ใช้งบประมาณที่สูงนะครับพวกซีลนะครับ พวกโอลิงเนี่ยครับ พวกสปอกสปริงอิหยังยังเสียแหละครับ จะเก็บเอาให้แต่ว่าแค่เฮาบ่ได้ บ่ได้เปลี่ยนออกทั้งหมดซื่อๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนออกทั้งหมดเฉยๆนะครับ เฮาเปลี่ยนเฉพาะบางจุดจุดใดที่มันหนักๆนะครับ เฮาก็เปลี่ยนออกให้จุดใดที่บ่สามารถใช้งานได้นั่นแหละถ้าพูดง่ายๆนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนมักนะครับ ผู้ใดว่าโอเค ก็สั่งได้นะครับมักผลงานก็มาเบิ่งได้นะครับ เอ่อถามว่ารถทุกคันนะครับ มีปัญหาบ่นะครับสร้างครับขายไปแล้วมีปัญหา ข้างหลังบ่นะครับ ผมตอบไปเลยนะครับว่ามีครับ ถือค่าจมบ่มีครับ แต่บ่ได้ว่าส่วนหลายนะครับสิเป็นส่วนหน่อยนะครับ มันมีอยู่ทุกอูมีอยู่ทุกหม่อง มีอยู่ทุกแบบนะครับ ในตรงนั้นนะมีอย่าตอแหลว่าบ่มีนะครับ อันนี้ผมบอกเลย <laughs> ผมบอกเลยว่ามีนะครับ มีการด่านะครับ การอ่าบางคนก็เข้ามาในเรื่องด่าแบบรถเอามาแล้วเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดเพิ่มนะครับบ่เฮ็ดเพิ่มจังไดครับเขาเจ้าก็เกี่ยวหนักขนาดนะครับ ใช้รถหนักใช้รถหนักบ่แม่นว่าเอา <laughs> บ่แม่นว่าเจ้าของบ่ใช้หนักนี่รถเกี่ยวเนี่ยครับเป็นรถที่ใช้งานหนักอยู่แล้วนะครับ เป็นบ้าเป็นบอนะครับรถเครื่องเอ่อเครื่องแค่เจ็ดสิบแรงนะครับ หรือว่าหกสิบแปดแรง รอบ สองพันห้าร้อยหมดมือนะครับ เบิดมือนะห้าลังคันนี่ข้ามมือข้ามคืนได้ซ้ำนะครับ เกี่ยวได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ นี่ผมแจ้งให้ทราบนะครับ มีครับมีมีมีเรื่องพวกนี้เข้ามาอยู่แล้วครับบ่แม่นว่าสิดีไปทั้งเบิดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดีไปทั้งหมด อันนี้ผมก็ขายตรงๆเลย ผู้ใดมักผลงานผมก็จะซื้อขายกัน ผู้ใดบ่มักผมก็ให้ไปเลือกอู่อื่นก็แล้วแต่ครับเขามีสิทธิ์เลือกอ่าทั่วไปครับ ผมว่ามาหาผมเนี่ยหลายๆคนมาหาผมผมสิบ่ได้บอกว่าอ่าผมสิขายให้เจ้าเด้เจ้าต้องจองนำผมจองนำผมจองผมไม่นะ ผมบอกเลยว่าไปเบิ้งได้ตลอดไปเบิ้งได้ทุกหม่องนะครับ ก่อนสิมาหาผมนะหรือว่ามาหาผมแล้วก็กลับไปตัดสินใจก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับเขาบ่บ่สามารถไปบังคับได้นะครับ แต่ผลงานของผมก็เฮ็ดออกมาประมาณนี้แหละ ผมก็ขายตรงๆนะครับเฮ็ดตรงๆขายตรงๆหม่องใดบ่เฮ็ดผมก็บอกว่าบ่เฮ็ดนะครับ นี่นะ เรื่องเครื่องนะครับ เรื่องเครื่องนี่มีไหมปัญหาเรื่องเครื่องมีไหมมีครับ ไม่ใช่ว่าไม่มี ผมขายรถปีปีหนึ่งสามสิบสี่สิบคันนะครับ บางปีไปหอดเจ็ดสิบคันนะครับ ผมบอกเดี๋ยวเลยว่าเครื่องนะมีแน่นอนครับ แต่มันก็เป็นเรื่องหน่อย ผู้ใดที่เจอแค่นั้นเอง น้อยมากนะครับ เรื่องเครื่องนะ ปีปีหนึ่งก็เจออยู่ประมาณคันหนึ่งนะครับ แต่ <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะบอกให้ฟังคือบางครั้งลูกค้าเอาไปใส่เอง แล้วเกิดปัญหาเรื่องเครื่องเองนะครับ เพราะว่าบางเที่ยไปเจอเขาพวกแห้งๆนะครับฝุ่นหลายๆนะเกี่ยวไปมันก็ตันน้ำตะกอกตะแกรงนะครับนี่นะความร้อนก็ขึ้นนะครับเพราะความร้อนขึ้นนะครับบ่เบิ่งน้ำไหลบ่เบิ่งความร้อนไหลนะครับ มันก็เกิดปัญหาของมันนะครับ อันนั้นก็คือ อันนั้นคือเป็นการใช้งานของเขานะครับ ผมบ่สามารถไปรู้ได้ว่าผู้ใดใช้งานในรูปแบบใดนะครับ ต่างคนต่างเอาไปใส่นะครับ ผมขายไปหลายๆคันแต่สมมติยี่สิบคันเดี๋ยวผมไปแล่นเบิ่งยี่สิบคันเลยก็เป็นไปบ่ได้เลยครับ อือฮึแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ช่วงท้ายแล้วนะฝากน้ำนะครับ อ่าวังหันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับปีใหม่นะครับ จองรถก่อนปีใหม่ รับรถบ่เกินมีนานะครับ จะมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทแต่ละคันนะครับอย่างเช่นคันนี้นะราคาเต็มอยู่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่าเขาเจ้ามาจองก่อนปีใหม่ผมลดให้เขาเจ้าไป สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเหลือ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้จบแค่นี้เลย นะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่นะ โปรโมชั่นกะเพิ่งจัดปีแรกนะครับแต่ก็บ่รู้ว่าผลตอบรับสิเป็นแบบใดนะครับถ้าลูกค้าอยากให้จัดโปรโมชั่นอีกกะก็ อ่า รีวิวเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาไว้ได้นะครับรถกะเข้าเรื่อยๆนะครับ อ่าสีมาเฮ็ดจอดทุกคันแล้วให้ลูกค้าเลือกอะแต่ยากนะครับเพราะว่า ยอดจองมันก็เริ่มเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะ ตอนนี้มันก็ยังอยู่ อยู่สองสามคันสี่คันห้าคันนี่แหละ กับทางในนะครับเดี๋ยวจะหันให้เบิ่งนะครับ อ่านี่นะครับรถที่เหลือนะครับ จะเป็นหกสิบนะครับ หกแปดปากเก้าห้านะครับแล้วก็จะเป็นหกแปด ปากเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นสองคันเจ็ดสิบกับหกแปดที่อยู่ข้างในอีกนะครับ จะใกล้แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวนี้ที่เป็นปากนะครับเก้าห้านะตัดต่อนะครับ บอแมนว่า บอแมนว่าเป็นยกปากมาเลยนะครับเป็นปากที่ตัดต่อมานะครับ ตัดฝั่งซ้ายนะ ตัดฝั่งซ้ายนะครับ นี่ เอานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ขอตัว จบคลิปไว้แค่นี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถเกี่ยวนะครับหรือว่า อยากสอบถามเรื่องรถเกี่ยวนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับ หรือนะครับทาง Facebook นะครับ Facebook เจมเกินร้อยนะครับหรือทาง YouTube ก็ได้นะครับ ทาง YouTube ก็คือเจมเกินร้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพจที่มีเพจเพจที่เคลื่อนไหวจะอยู่ตลอดนะครับ เพจที่เป็นเพจที่ชื่อว่า เจมเกินร้อยเหมือนกันเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะครับลองไป เข้าไปเบิ้งไปกดติดตามกันไว้นะครับ มัก จะรีวิวให้นำถ้าบ่มักกะบ่เป็นหยังนะครับ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้เจมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ